And oh, that it only.
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการห่อเหรียญว่านทานนะคะ ก่อนอื่นไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำการห่อเหรียญเป็นรูปทรงลูกเต๋านะคะ ก่อนอื่นเราต้องตัดริบบิ้นให้มีความยาวพอประมาณค่ะ สองเส้น
거야 이상해 정말 이상해 오늘따라 너의 목소리가 떨리는 건 모르니
เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราพับครึ่ง
이제 나는
แล้วเอา แล้วเราก็เอาซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็พับ ให้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มการสานนะคะ โดยให้เอาเส้นหลัง ทับเส้นข้างหน้า แล้วก็เอาทางด้านซ้าย ข้าง ข้างหน้านะคะ สอดไปด้านหลัง แล้วก็ทับเส้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
누군데 그리 자연스러워 팔짱 아무리 잘해줘봤자 말짱 꽝이야. 이게 다 누구의 탓이야. 다 퍼준 게 죄? 이건 아니야. 이렇게 될 거라고 생각은 했지만 될 거라고 몰랐네 꿈에도. 밥이나 먹어야지. 근데 뭐 먹지?
เมื่อเราทำได้ความยาวพอประมาณเราก็เอาเหรียญใส่ไปนะคะ แล้วเราก็ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆ เมื่อเราพันจนริบบิ้นสั้นแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มเก็บริบบิ้นกันค่ะ เราจะสอดไปทุกเส้นนะคะ เพื่อไม่ให้มันหลุด
돌아서기 전에 내게로 돌아와요 baby girl.
밟지 않아도 좋아 난 찾지 않아도 좋아 너 쳐다만 봐도 좋아 난.
Falling in love, falling in love, you. 이게 무슨 일이야 이렇게 좋은 날 이게 무슨 일이야 이렇게 좋은 날 너는 왜
ตัดริบบิ้นออก ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีรูปทรงแบบนี้ค่ะ